วันนี้เรื่องดีๆทั่วไทยขอเปลี่ยนมุมกาแฟชิลๆมานั่งจิบกาแฟกันที่วัดโล่ห์สุทธาวาสที่มีเมรุเป็น viewpoint ณร้านกาแฟที่มีชื่อว่าวางคาเฟ่ค่ะ ที่นี่เกิดขึ้นจากแนวคิดของพระครูนิเทศธรรมารสเจ้าอาวาสวัดที่อยากจะเชิญชวนให้คนได้รู้จักกับคำว่ามรณานุสติ ผ่านการนั่งจิบกาแฟข้างเมรุเผาศพ ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายของทุกชีวิตค่ะ วางคาเฟ่มาจากคำว่าปล่อยวาง เป็นความตั้งใจของเจ้าอาวาสวัดที่อยากให้สถานที่แห่งนี้เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ และให้ทุกคนได้ปล่อยวางความเครียดต่างๆ และใช้โอกาสนี้สัมผัสและเรียนรู้ถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต จึงสร้างร้านเอาไว้ติดกับเมรุของวัด รวมไปถึงยังมีโลงศพที่เตรียมไว้สำหรับการบริจาคให้กับศพยากไร้ และเก้าอี้ที่ดัดแปลงจากโลงศพมาตกแต่งไว้ภายในร้านด้วย เพื่อให้คนที่เข้ามาซื้อกาแฟได้ลองนั่ง ถือเป็นกุศโลบายให้ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ
ครับหนึ่งในหนึ่งโลโก้เนี่ยจะออกแบบอยู่ใน หลักธรรมทั้งล้วนๆนะฮะคือหนึ่งจะมีแม่น้ำนะฮะแม่น้ำก็คือการเป็นปัจจัยหลักของมนุษยชาติเราอยู่แล้วนะครับและสองเป็นพระหัตถ์ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นการเจริญตื่นรู้นะครับเป็นการเจริญตื่นรู้แล้วก็ใบโพนะฮะการตื่นรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ วงเวียนของการวัฏฏะสงสารการเกิดแก่เจ็บตายของสัตว์โลก ก็อยู่ในโลโก้คำว่าวางคาเฟ่นี้ครับอย่างพื้นนี้เป็นพื้นไม้พื้นกุฏิเก่า ฝาด้านหน้าก็เป็นฝาโลง เก่าที่เรา ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้เผาไปแล้วเก็บไว้ทำซึ่งให้เกิดประโยชน์ต่อการทำร้านนี้นะฮะจะได้ไม่ทิ้งให้ปลวกกินอะไรอย่างนี้ลักษณะนี้ครับหลวงพ่อตั้งใจที่ทำเรือนกาแฟเรือนนี้มานะครับ เป็นการพักผ่อนเป็นหลักเลยนะเหนื่อยจากครอบครัวเหนื่อยจากการงานมาเหนื่อยจากชีวิตมาเรามานั่งพักผ่อน
ส่วนเมนูกาแฟของร้านวางคาเฟ่มีให้เลือกหลายเมนู เช่น เอสเปรสโซ่ มอคค่า คาปูชิโน่ ลาเต้ โกโก้ รวมแล้วกว่า 10 เมนู ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10-50 บาทค่ะ โดยผู้ที่คอยให้บริการในวันนี้คือน้องนนท์มารับหน้าที่เป็นจิตอาสา คอยชงและเสิร์ฟกาแฟให้เราได้ทานกัน ซึ่งนนท์ถือเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นคุณค่าของชีวิต และเขาได้อุทิศตนทำงานอาสามามากกว่า 8 ปีแล้วค่ะ
ก็เคยเกิดอุบัติเหตุครับ แล้วก็พี่พวกนี้แหละเขาไปช่วยผม
จิตอาสา
ใช่ครับ
แล้วเราก็เลยมาทำจิตอาสา
ใช่พี่ใจ อยากช่วยคนอื่นมั่งอ่ะ เราเคยเป็นอย่างนี้แล้วมันแบบ มันอยู่ล้มอยู่ข้างทางครับพี่ ผมก็เลยตัดสินใจมาเข้ามาทำเต็มตัวเลยครับ
ทำงานอาสาให้สังคมนี่แหละ
ใช่ครับ ความปลื้มใจนะพี่ เวลาช่วยเหลือเขาเนี่ย แล้วมีคนมาบอกว่า ขอบใจมาก ขอบคุณนะ แบบ มันซึ้งใจพี่
มันพอแล้ว
พอแล้วแค่ได้แค่นี้ก็พอแล้วพี่
นอกเหนือจากการได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่ร้านวางคาเฟ่แล้ว สิ่งที่ไม่ควรพลาดคือการเข้าไปกราบสักการะ รูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ปางจับยามสามตา ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย อายุมากกว่า 140 ปี โดยสร้างขึ้นพร้อมกับวัดโล่ห์สุทธาวาส ราวปีพ.ศ. 2409 ถึง 2410 ถือเป็นหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเมืองอ่างทองให้ความเคารพนับถือใครที่ผ่านไปมาที่เมืองอ่างทองสามารถแวะเวียนเข้ามาเรียนรู้ธรรมะผ่านการจิบกาแฟกันได้ทุกวันค่ะ